ปลาปีศาจ 2567 กับประวัติศาสตร์ปลาสยามในอดีต เปิดคลิปมาแอดมินก็ต้องบอกว่าอย่างที่มีกระแสอยู่ในปัจจุบันนี้เกี่ยวกับปลาหมอคางดำ ปลาเอเลี่ยนสปีชีส์ต่างถิ่นต่างประเทศที่สร้างความเดือดร้อนและภัยคุกคามให้กับสัตว์น้ำนานาชนิดในไทย รวมถึงการประมงของไทยในปัจจุบันด้วย ซึ่งวันนี้นอกจากทางช่องของเราจะให้ความรู้เกี่ยวกับปลาหมอคางดำและพิษภัยของมันในฐานะปลาปีศาจ 2567 โดยสรุปเพียงไม่กี่นาทีแล้วเราจะไปต่อกันที่ประวัติศาสตร์ปลาสยามในอดีต ทั้งที่อยู่ในหลักฐานทางศาสนา ทางศิลาจารึกสมัยสุโขทัย บันทึกคำให้การชาวกรุงเก่า และนิทานตำนานต่างๆ เกี่ยวกับปลาสยาม โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวเจ้าปัญหาในปัจจุบันกันก่อน ปลาหมอคางดำ หรือ Black Chin Tilapia เป็นปลาที่มีลักษณะคล้ายกับปลาหมอเทศ มีต้นกำเนิดในทวีปแอฟริกา ในส่วนของประเทศไทยได้มีการนำเข้ามาประมาณปีพุทธศักราช 2553 จนในช่วงหลังๆ อยู่ดีๆก็เกิดการแพร่ระบาด แต่ยังไม่เป็นที่สนใจ เพราะยังมีจำนวนปลาหมอคางดำไม่มาก และยังไม่มีผลกระทบมากนักต่อการทำการประมง และการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ จนไม่กี่ปีที่ผ่านมา ก็ได้เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น ปัจจุบันข้อมูลจากกรมประมงที่มีการรายงานพบว่าปลาหมอคางดำมีการแพร่กระจายออกไปแล้ว 13 จังหวัดตั้งแต่อ่าวไทย เช่นจังหวัดระยอง ลงไปถึงทางใต้ในจังหวัดสงขลา ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ อาจจะแพร่กระจายไปมากกว่านี้แล้วก็เป็นได้ โอเคค่ะ ต่อมาจะมาพูดถึงความน่ากลัวของปลาชนิดนี้กัน ปลาหมอคางดำสามารถอาศัยอยู่ในน้ำจืด น้ำเค็ม และก็อาศัยอยู่ได้ดีมากๆในบริเวณน้ำกร่อยด้วย ซึ่งถือได้ว่าปลาชนิดนี้เนี่ยนะคะ มันอยู่ได้ถึง 3 น้ำเลยค่ะ และที่สำคัญ ปลาหมอคางดำมีการฟักไข่ในปาก โดยเฉลี่ยครั้งหนึ่งจะมีไข่ 50-300 หรืออาจจะถึง 500 ฟอง ขึ้นอยู่กับขนาด ซึ่งตัวผู้จะดูแลตัวอ่อนค่อนข้างดี ทำให้อัตราการรอดตายของลูกมันสูงขึ้น ครอกหนึ่งอาจจะรอดถึง 90-95% เลยนะคะ ในปัจจุบันแหล่งข่าวล่าสุดระบุว่าปลาหมอคางดำแค่ตัวละ 1-2 นิ้วก็เริ่มออกลูกได้แล้ว แถม 22 วันก็มีลูกได้ 1 ครอก เฉลี่ยปีหนึ่งต่อปลาตัวผู้ตัวเมีย 1 คู่ที่แข็งแรงนั้น สามารถออกลูกได้ถึง 6 ล้านตัวต่อปีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งพอมันสะสมมากๆเข้าหลายๆปี จากปลาต่างถิ่นเอเลี่ยนสปีชีส์ก็กลายเป็นภัยคุกคามของสัตว์น้ำนานาชนิดที่สุ่มเสี่ยงจะมีจำนวนลดลงมากขึ้นจากในประเทศไทย เพราะตกเป็นอาหารของปลาหมอคางดำ และที่สำคัญปลาปีศาจตัวนี้เนี่ยนะคะ ยังสามารถปรับตัวกับอาหารได้ภายใน 1 ชั่วโมงค่ะ เหตุนี้เองเมื่อองค์ประกอบครบ 3 อย่าง คือ 1. อยู่ได้ทั้ง 3 น้ำ ทั้งน้ำจืด น้ำเค็ม และน้ำกร่อย 2. มีลูกขยายพันธุ์ได้เร็ว 3. ปรับตัวได้กับอาหารในพื้นที่หลากหลาย เมื่อ 3 ข้อนี้รวมกัน จึงถือว่ามันคือปลาปีศาจโดยสมบูรณ์ที่จะทำลายน่านน้ำไทย การประมง สัตว์น้ำบางชนิดที่จะหากินยากยิ่งขึ้น และจะทำให้อาหารจากสัตว์น้ำชนิดอื่น ราคาพุ่งสูงหลายเท่าตัวก็เป็นได้ หากไม่มีวิธีบริหารกำจัดปลาปีศาจพวกนี้ออกไป ซึ่งการที่คนไทยจะหวงแหนสัตว์น้ำในถิ่นเดิม เพราะสัตว์น้ำในอนาคตจะหากินยาก ราคาก็พุ่งสูงมากขึ้น ก็อาจจะต้องหวงแหนพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆ ที่เราชาวไทยต้องรักษาไว้ให้ลูกหลานได้ดูได้ชมกันต่อไป น่าเห็นใจหลายกลุ่มนะคะ ที่พยายามฟื้นฟูระบบนิเวศ สร้างแหล่งที่อยู่ สร้างแหล่งอาหารให้สัตว์ทะเลตัวอ่อน แต่เมื่อมาบังเกิดเจ้าปลาวายร้ายนี่เข้า ก็ถึงกับเขาอ่อนไปตามๆกันค่ะ การลดจำนวนประชากร โดยการบริโภคนั้นจึงเป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะ เมนูที่เห็นชาวบ้านนำมาทำแล้วเพิ่มมูลค่าได้ เช่นปลาร้า ปลาแดดเดียว ปลาเผา ปลาใสอวน และก็เมนูอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เห็นชาวใต้นำมาทำกะปิปลา หรือที่เรียกกันว่าเคยปลานั่นเองค่ะ และในฐานะที่เราเป็นช่องประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะ วันนี้แอดมินก็จะใช้เวลาที่เหลืออีกส่วนหนึ่ง พูดถึงความสวยงามของปลานานาชนิดในแม่น้ำลำคลองของไทยในอดีต ที่แฝงไว้ในบันทึกคำบอกเล่าต่างๆ โอเคค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ปลาอานนท์ ปลาอานนท์ถือเป็นบิดาแห่งปลาทั้งปวงเลยก็ว่าได้ค่ะ ปลาอานนท์ถูกพูดถึงในเรื่องไตรภูมิ ที่กล่าวถึงภูมิศาสตร์ตามความเชื่อทางพระพุทธศาสนา ใต้พื้นแผ่นดินทั้งสี่ทวีป ซึ่งอยู่รอบเขาพระสุเมน จะมีปลาใหญ่ที่ชื่อว่าอานนท์หรืออานันตะหนุนพื้นทวีปอยู่ กล่าวกันว่าทุกครั้งที่ปลาอานนท์พลิกตัว จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวหรือคลื่นยักษ์ขึ้น เราสามารถเห็นรูปปลาอานนท์ตามจิตรกรรมฝาผนัง ภาพไตรภูมิ และถ้าพูดถึงความสวยงามของภาพจิตรกรรม คงต้องพูดถึงวัดสุทัศน์เทพวนารามค่ะ ที่มีภาพโลกสันฐาน ซึ่งมีปลานานาชนิดในมหาสมุทร นอกจากนี้ในวรรณคดีและนิทานพื้นบ้าน ก็มีปลาเป็นตัวละครอยู่หลายเรื่องค่ะ อย่างนางสุวรรณมัจฉาในเรื่องรามเกียรติ์ ปลาบู่ทองในนิทานพื้นบ้าน หรือปลากรายทองที่เป็นร่างอวตารของพระนารายณ์ในเรื่องลิลิตนารายณ์สิบปาง เรียกว่าปางมัตสยาวตาร ในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่ก็มีนางเงือกเป็นตัวละครหลัก หรือในเรื่องสังทอง ตอนที่ท้าวสามนได้เขยแข่งกันหาปลา สิ่งเหล่านี้ย่อมสะท้อนให้เห็นว่าในอดีตหลายร้อยปี ชาวสยามหรือชาวไทยในปัจจุบัน มีความผูกพันกับปลาพื้นถิ่น ทั้งการนำมากินเป็นอาหาร และนำมาเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามค่ะ โดยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์บอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้ เช่นในศิลาจารึกหลักที่1ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ก็แสดงให้เห็นว่าปลาพื้นถิ่นเป็นอาหารหลักคู่กับข้าว และคู่กับครัวของคนไทยมาเนิ่นนาน นอกจากนี้ในคำให้การชาวกรุงเก่าก็ได้กล่าวถึงกรุงศรีอยุธยาว่ามีตลาดอยู่ทั่วทุกมุมเมือง ปลาเป็นสินค้าที่มีขายอยู่ทั่วไป มีที่ขายเป็นปลาสดและที่ถนอมอาหารขายเป็นปลาตากแห้ง ทั้งปลาแม่น้ำและปลาทะเล ซึ่งคนสยามก็สามารถนำปลามาทำอาหารได้นานาชนิด นอกจากนี้ปลายังถือเป็นเสบียงหลักในการออกรบอีกด้วยค่ะ เพราะนำไปถนอมอาหารได้ ซึ่งก็สามารถเก็บไว้ได้นาน แน่นอนว่ากรุงศรีอยุธยาในยุคนั้น ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองนาวา หรือเวนิสเอเชีย ศูนย์กลางทางการค้า เหตุนี้ค่ะ คงไม่ต้องถามว่าในอดีต คนสยามชอบกินปลามากแค่ไหน นอกจากนี้ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ยังได้สร้างพระที่นั่งบรรยงรัตนาถเป็นปราสาทจตุรมุขขนาดเล็กๆ สร้างขึ้นบนเกาะกลางสระน้ำในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ก่อนที่จะเสด็จไปประทับที่กรุงละโว ในสระก่อเป็นภูเขา และมีน้ำพุเป็นที่พักผ่อนพระอิริยาบถซึ่งในสมัยหลังในรัชสมัยพระเจ้าเสือ พระองค์ก็ทรงโปรดมาประทับที่พระตำหนักนี้ค่ะ ในคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรม ระบุว่าในสระนี้มีปลาหน้าคน และปลากระโฮปลาตะเพียนทอง และปลาต่างๆในท้องสระค่ะ นอกจากนี้ภายหลังในรัชสมัยพระเจ้าท้ายสระพระองค์ทรงโปรดเสวยปลาตะเพียนมาก ถึงกับทรงออกพระราชกำหนดห้ามผู้ใดจับปลาตะเพียนไปบริโภค ผู้ฝ่าฝืนมีโทษปรับถึง5ตำลึง และตีความกันว่าเพราะจะเก็บไว้เสวยเอง แต่เรื่องนี้เนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นข้อถกเถียงถึงปัจจุบันว่าที่จริงทรงจะอนุรักษ์สัตว์น้ำในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น หรือที่ว่าออกกฎหมายพระราชกำหนดนี้มา เพราะเห็นว่าปลาตะเพียนทองในยุคนั้นหายาก และทรงโปรดเห็นว่าสวยงาม จึงไม่อยากให้ผู้คนฆ่ามันเพื่อทำเป็นอาหาร ต่อมาค่ะ ในยุคเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรชัยเชษฐสุริยวงศ์หรือเจ้าฟ้ากุ้ง ได้ทรงนิพนธ์ตอนหนึ่งในกาพย์เหเรือ เป็นบทชมปลา ซึ่งเนื้อหานี้แอดมินจะถอดใจความมาจากโครงนะคะ เมื่อมองปลาสายพันธุ์ต่างๆว่ายปะปนกันทำให้นึกถึงน้องที่เปรียบเป็นดวงจันทร์ของพี่ ทั้งที่หมู่ปลายังได้อยู่ใกล้ชิดคลอเคลียกัน แต่เหตุใดพี่จึงจำเป็นต้องพลากจากน้อง มองดูปลาที่ว่ายคลอเคลียกันทำให้นึกถึงตัวน้องจนเศร้าใจ ปลายังได้อยู่เชยชมกัน ส่วนพี่ได้แต่สมน้ำหน้าตนเองที่ไม่พาน้องมาด้วย ปลานวลจันทร์ที่มีสีนวลสมชื่อ แต่น้องนั้นกลับงามนวลยิ่งกว่า ปลาคางเบือนที่เบือนหน้ามา ก็ไม่งามเท่าน้องเมื่อเบือนหน้ามามองพี่ ปลาตะเพียนทองที่มีสีงามดั่งทอง แต่ไม่งามเท่าน้องเมื่อห่มตา ปลากระแหที่ว่ายอยู่ห่างจากพี่ เปรียบดังพี่ที่ต้องห่างจากน้อง ปลาหางไก่ที่แหวกว่ายไปมา ถึงจะชื่อหางไก่แต่ไม่มีหงอน เมื่อมองแล้วก็คิดถึงน้องที่ไว้ผมยาวประบ่าสวยงาม ปลาสร้อยที่ว่ายปะปนกันในน้ำดูเหมือนสร้อยที่น้องเคยสวมใส่ แต่เพราะไม่ได้เห็นหน้าน้อง จึงทำให้พี่เศร้าเสียใจ ปลาเสือมีดวงตาแหลมกว่าปลาใดๆเหมือนดวงตาของน้องที่สวยคมขำปลาแมลงภู่ว่ายเคียงคู่เหมือนกำลังเชยชมกันทำให้คิดถึงเมื่อตอนเราอยู่ใกล้ชิดคลอเคลียกันมองเห็นปลาหวีเกตก็ทำให้นึกถึงเมื่อน้องหวีสางผมเส้นผมสลวยและมีกลิ่นหอมมองดูหมู่ปลาแหวกว่ายอยู่ในน้ำทำให้คิดถึงน้องที่เป็นที่รักของพี่ถ้าหากน้องมาด้วยกันพี่คงจะดีใจแอดมินก็ต้องบอกซ้ำอีกรอบนะคะว่านี่เป็นการแปลโครงที่เจ้าฟ้ากุ้งได้ทรงประพันธ์เอาไว้ซึ่งของจริงจะเป็นภาษาแนวโบราณมีฉันทลักษณ์การเรียงร้อยถ้อยคำอันไพเราะซึ่งถ้าท่านใดสนใจก็สามารถ search หาอ่านได้ใน Google ค่ะซึ่งเนื้อหาใจความส่วนใหญ่ที่เจ้าฟ้ากุ้งได้พูดถึงนอกจากจะเปรียบผู้หญิงที่พระองค์ท่านทรงคิดถึงเราก็จะเห็นว่ามีชื่อของปลานานาชนิดอยู่อันสะท้อนให้เห็นว่าในช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลายหมู่ปลาต่างๆนั้นยังสมบูรณ์และยังคงสวยงามตามสายวารีสามารถพบเห็นได้โดยง่ายตัดกลับมาที่ภาพของราษฎรคนธรรมดากันบ้างค่ะในอดีตคนไทยโบราณนิยมปลูกบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำลำคลองเพื่อง่ายๆแก่การสัญจรทางเรือและในการทำความสะอาดร่างกายการดำรงชีวิตโดยการหาสัตว์น้ำเช่นปลามาปรุงเป็นอาหารจนเกิดเป็นสำนวนไทยว่าข้าวปลาอาหารหรือว่ากินข้าวกินปลามาหรือยังซึ่งเป็นคำทักทายที่ติดปากผู้ใหญ่เมื่อลูกหลานมาเยี่ยมค่ะเหตุนี้วัฒนธรรมการกินปลาอยู่มานานมากแต่ถ้าเจ้าปลาหมอคางดำปลาปีศาจนี้ยังอยู่ต่อไปเนี่ยนะคะปลาหลายชนิดที่เป็นปลาท้องถิ่นที่บรรพบุรุษเราเคยได้กินกันเมื่อตกมาถึงยุคลูกหลานปลาพวกนั้นก็จะหากินกันยากขึ้นและราคาก็จะแพงขึ้นมากค่ะเหตุนี้ปลาหมอคางดำจึงดูเป็นปลาที่อันตรายมากและเป็นวิกฤตของอาหารการกินเป็นหายนะเป็นภัยต่อความมั่นคงทางอาหารห่วงโซ่อาหารระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมรวมถึงความมั่นคงทางด้านการประกอบอาชีพของคนไทยในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะหากไม่รีบกำจัดออกไปเสียจากน่านน้ำไทยวันนี้แอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและรับชมหากผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ